อี พี นี้จะเป็นการรีวิวรถบ้านที่เรานอนเมื่อคืนนี้นะครับ
โอ้ อืม
สนับสนุนโดย บริษัทชำนิ ครัวบ้านก้อง
ตอนนี้ข้าวกล้องหมาเข้ากรุงมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะคะ พี่ๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลย
แล้วก็ อืม เหนื่อยเหรอ ข้าวกล้อง นอนไหม นอนไหมลูก โอ้
และนะครับผม อี พี นี้จะเป็นการรีวิวรถบ้านที่เรานอนเมื่อคืนนี้นะครับ เดี๋ยวก้องจะพาพี่ๆนะครับผมไปดูว่าเมื่อคืนนี้นะครับก้องกับเขาก้องนอนกันยังไงนะครับผมเราก็ได้ถ่ายคลิปไปแล้วตอนเข้านอนนะครับผมเพราะว่า เอ่อเมื่อคืนนี้ฝนตกนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูว่าตอนเช้าเขาจะมีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนกลางคืนนะครับก็จะมีเป็นเมนูปิ้งย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดเป็นช็อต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 ให้พี่ดูแล้วกัน <laughs> จะจะไม่ถ่ายรายการจะวิ่งอย่างเดียวนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ารถบ้านที่เรามานอนคืนนี้เป็นหน้าตายังไงไปดูกันเลยไป นี่นะครับผมที่พี่ๆเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับผมก็เป็นบ้านที่เรานอนกันนะครับผมหลังที่สิบแปดแล้วก็หลังที่สิบเก้านะครับนี่เรานอนกันสองหลังเลยนะครับนี่เพราะว่าเรามีสัตว์เลี้ยงมาสองตัวนะครับผมเราก็เลยต้องแยกนอน ตอนนี้นะครับข้างในก็จะมีห้องน้ำนะครับแล้วก็มีห้องนอนมีเตียงนอนนะครับผมมีตู้เสื้อผ้ามีไมโครเวฟนะฮะแล้วก็มี ตู้เย็นให้ด้วยนะครับผมเห็นเล็กๆแบบนี้ก็คือเหมือนยกโรงแรมมาตั้งไว้ที่นี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพาพี่ๆเข้าไปดูว่าหนึ่งห้องมีอะไรบ้างนะครับไป
นี่ อืม ท่านอนเขาแหละ
และนี่คือน้องกะปะนะฮะนี่ เป็นแมวที่ไม่มีดั้งของเรา ที่นอนรถบ้านนะฮะ บ้านก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ ตอนนี้เขากล้องไปเดินเล่นอยู่ไปอื้ออยู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้ากล้องเข้ามา ว้าว ว้าวว้าวว้าว
อืม
น่ารักมาก
อืม
นี่ น้องอะไร
<laughs>
อันนี้นะครับผมก็ที่เรานอนกันเมื่อคืนนี้นะครับผมรถบ้านนะครับผม Away by ADAY นะครับผมให้พี่ท่านไหนสนใจก็สามารถ พักมาพักได้ไม่มีสปอนเซอร์นะฮะนี่จ่ายเงินมาเองนะครับผมเพราะว่าอยากมาพักผ่อนกับลูกสาวนะครับผมคิดว่าเป็น private มากๆถ้ามองไปโซนนี้ก็จะเป็นแบบว่า มีวิวทะเลนะครับผมโซนนี้นะก็เป็นวิวทะเลเป็นแบบการ์เด้นนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับผมดีมากๆนะฮะนี่สำหรับคุณข้าวกล้องก็คือนอนเตียงนั้นนะเมื่อคืน <laughs> นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยสำหรับกล้องนะครับถือว่าโอเคเลยเพราะว่าเรามีแผนวางกับพี่ชาลีไว้แล้วก็คือตอนกลางวันเราให้วิ่ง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 จนถึงสองทุ่มนะฮะสำหรับตอนกลางคืนก็คือเป็นยังไงพี่ชาลี หลับ
สลบ
<laughs> สลบไปเลยนะฮะสลบไปเลยนะฮะตอนเช้ามาโอ้โห ตื่นเช้ามาด้วยความแบบว่า นี่ นะฮะ สำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็คือเป็นการทัวร์รถบ้านนะฮะเดี๋ยวเราพี่ชลีเขาจะตัดเป็นช็อตช็อตไว้ให้นะครับผมว่ารถบ้านนะครับในรถบ้านมีอะไรบ้างมีที่นอนกี่ชิ้นมีห้องน้ำนะฮะมีไมโครเวฟมีตู้เย็นนะครับผมแล้วก็มีแอร์ด้วยนะครับสำหรับ กล้องก็ถือว่าเต็มสิบก็ให้ประมาณ เก้าจุดห้า แล้วกันนะฮะเพราะว่าไม่ให้เต็มสิบเพราะว่าที่นอนแอบแข็งไปนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายข้าวกล้องมาบ๊ายบายก่อนข้าวกล้องจะกลับบ้านแล้วนะฮะ กล้องถอดชุดเอง
เออ
กล้องถอดชุดเองแล้ว
จะออกแล้วจะออกแล้ว
กล้องกล้อง
ลงไป
อย่าบอกนะว่า
เรียบร้อย
เรียบร้อย หนัก หนักหรือเปล่านานขนาดนี้ หนักหรือเบา เบา
โอเคครับ
โอเคถ้าเบาก็โอเค
<laughs>
ผมยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับผมช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมและถ้าอยากให้กล้องกับข้าวกล้องไปที่ไหนอีกนะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายเก่งมากเลยกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วฟินเวอร์ฟินเวอร์โอ้ยฟินฟินเวอร์โอ้ยฟินเวอร์ อ่าทะเลครั้งแรกกันสองคน เลียหูเลยเหรอ?